สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวติ๊กรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นคลิป วิดีโอที่เป็นคลิปสั้นที่มีเสียงงูจงอางเนาะที่เขาว่าผมว่าเป็นเสียงงูจงอางเสียงอ่าไม่ใช่เสียงงูจงอางเป็นเสียงนกกวักอะไรผมก็ไม่รู้แหละ แต่มันเป็น คลิปเสียงที่มันมียอดวิวสูง เนาะที่ไปที่มาของคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงที่มาจากต่างประเทศ คลิปเสียงที่มาจากต่างประเทศแล้วทีนี้เกิดการแชร์เกิดการอัปโหลดต่อๆกันมาผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่เข้ามาอัปโหลด เนาะที่เข้าอัปโหลด คลิปเสียงเนี่ยของงูจงอางหาคู่อะไรนี่แหละ ผมก็เข้าไปดูแล้วทีนี้เออ ยอดวิวมันปังผมก็เลยเอามาทำเป็น อ่าคอนเทนต์ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีประเด็นดราม่าอะไรหรอก ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นกระแส ทางโซเชียลทาง YouTube เนาะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอะไรกระแสอะไรบางคนก็ไปคอมเมนต์ด่าผมบ้างละ ไปด่าผมว่าเออเอา คลิปที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นคลิปที่ อ่า ไม่มีคุณภาพบ้างโง่บ้าง อ่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแล้วแต่เขาจะคิดว่าอะไรผมก็แปลกใจอยู่ทำไมแค่คลิปแค่เนี้ยมัน เขาก็บอกผมไปหลอกลวงว่าอะไรผิดพรบคอม ผมก็งงอยู่นะผมก็ไม่ได้ไปหลอกลวงอะไรใครผมก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณมาเสียตังค์ให้ผมนะผมก็ไม่ได้ว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่ได้ว่าผมไปมีอะไรข่มขืนใครหรือ หลอกลวงแบบให้เขาเสียตังค์เสียเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าผมเออว่าเป็นจะเอา ผิดพรบคอมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันงง ทางคลิปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรก็คือมีแค่เสียงงูแล้วก็พงหญ้าแค่นั้นเองครับแล้วก็พิมพ์ว่า อู้เสียงนี่อันตรายเนี่ยเสียงงูเสียงเหมือนเสียงงูจงอางเนี่ยผมก็คิดพิมพ์แค่นี้แหละ แล้วทีนี้ก็โอ้ยด่ามาผมเลยว่าผมไปหลอกลวงไปอะไรพลผิดพรบคอม เกี่ยวกับ เอานำข้อมูลไอเท็จเข้ากับลงคอมพิวเตอร์ผมก็ ถ้าเกิดว่าจะว่าอย่างนั้นถ้าจะเท็จหรือไม่เท็จผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเท็จหรือไม่เท็จ แต่ทีนี้คลิปเสียงเนี่ยผมไปดูแล้วมันเฉพาะคลิปในเมืองไทยน่ะคลิปสั้นตัวเนี้ยที่เป็นเสียงงูจงอางนี่ที่เขาเอาลงอยู่ ไม่ต่ำกว่าร้อยคลิปอะไม่ต่ำกว่าร้อย user ที่เขาเอาลงเนาะ ไม่ต่ำกว่าร้อย user และทีนี้ก็คือหลายหลาย user ที่ผมเข้าไปดูก็คือหลายช่องอะ หลายช่องนี้เข้าไปดูก็มีคนไปตามไปคอมเมนต์ก็เหมือนกันกับช่องผมนี่แหละผมก็งงเหมือนกันเขาก็ เอาลงเพื่อเป็นสีสัน เนาะเพื่อความสนุกไม่ได้คิดอะไรโอ้ยถ้าเกิดว่าคนคอมเมนต์เป็นเนี่ยก็อุ้ย มันไม่ใช่เสียงงูนะมันเป็นเสียงนกนะ บางคนก็จะบอกว่าโอ้ยเสียงงูอะไรแปลกๆเนี่ยน่าตลกเงี้ยบางคนโอ้โหคิดไปดราม่าด่าเจ้าของช่องบ้างทั้งที่เขาเจ้าของช่องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ เขาก็ไม่ได้เชิญคุณมาดูเขาก็ไม่เชิญคุณมาติดตามนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนจะมาติดตามมาดูก็คือว่าเขาเป็นเรื่องเป็นมองเป็นเรื่องตลกอะ ถ้าคนเขามีสมองนะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีสมองเขาก็จะไปเป็นเชิงดราม่า เป็นเชิงดราม่าเป็นเชิง ด่าเขาคนนั้นคนนี้โอ้โหถ้าจริงๆแล้วผมก็บอกตามตรงถ้าเกิดว่าคนที่เขามีความคิดเนาะเขามีความคิดเขามีวุฒิภาวะพอเนี่ยเขาก็จะฟังแบบมีเหตุผลแยกแยะแบบมีผลหรือว่าจะคุยเดี๋ยวจะเม้นแบบมีเหตุผลแบบว่าเออคลิปเนี้ยมันอ่าไม่ใช่เสียงงูเสียงอะไรหรอกมันเป็นเสียงนก หรือว่าบางคนก็บอกโอ้ยคลิปนี้มัน เสียงงูจริงๆนั่นแหละ เสียงนกไม่ใช่แบบนี้หรอกเขาก็จะว่ากันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอะไรมาด่าเจ้าของช่องเขามาดูถูกดูหมิ่นว่าสมอง บัฟฟาโลบ้างอย่างเงี้ย เออผมก็อยากงงผมก็อยากพูดเหมือนกันว่าเออ แค่คลิปแค่นี้ทำไมต้องไปทำเป็นดราม่าด่าหลังอะไรผมก็ไม่งงเหมือนกัน เนาะ ถ้าเกิดว่าฉันนี่ถ้าจะเป็นอะไรก็ดราม่าเอะอะไรก็ดราม่าอย่างเงี้ยคนโอ้ยชีวิตนี้ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วครับคุณมองแค่ส้น หัวแม่หัวแม่ตีนคุณอ่ะคุณก็พอแล้วคุณไม่ต้องมองการไกลหรอกคุณมองแค่เนี้ย ถ้าหัวไม่คิดไม่พัฒนาสักทีดักดานอยู่กับที่เดิมๆความคิดเดิมๆโลกเขาไปไกลถึงไหนแล้ว ฉะนั้นก็คือว่าแค่วันนี้ก็คือว่ามันชี้แจงแถลงไขเกี่ยวกับคลิปที่ไปที่มาของเสียง งูจงอางนะครับไม่รู้ว่าเสียงจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่รู้แหละก็คือมันเป็นกระแสกันมานะเป็นกระแสกันมาก็เลยว่ามาชี้แจงให้ คนที่เข้ามาชมคลิปคนที่เข้ามาติดตามได้ฟังได้ชมว่า จุดประสงค์ของคลิปนี้ มันเป็นการคือหนึ่ง เป็นคลิปที่ สร้างสีสัน สองไม่ได้คลิปไม่ได้ไม่ใช่เชิงซีเรียสเชิงอะไรก็คือว่าเชิงสนุกสนานนี่แหละ จุดประสงค์ของมันก็คือ ทำคลิปเพื่อความบันเทิง ไม่ได้ใช่ดราม่านะครับ ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะมีดราม่าบ้างก็ช่างหัวเขาเขาจะดราม่าอะไรก็เรื่องของเขาทำคลิปต่อไปครับสู้ๆครับ